ในครั้งที่แล้วเราได้เห็นถึงการอบรม และหน้าตาผู้เข้าแข่งขันส่วนหนึ่งไปแล้ว ครั้งนี้เรามาพูดคุยกับคณะวิทยากรกันบ้างดีกว่า หลังจากที่เห็นผลงานของผู้เข้าแข่งขันจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
สวัสดีครับ ชื่อณัชพลนะครับ ก็คงจะได้เจอกันไปแล้วตอนที่สอนวันนั้นครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกณิชชานะคะ หรือว่าแบม ก็จะเจอกันช่วงบ่ายเนาะใน part ของการเรียน Power บี ไอ
อ่าจริงๆก็รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าผู้เข้าแข่งขันสามารถทำอ่าตัวแดชบอร์ดอะได้ออกมาดีเลย ระยะเวลาที่ทำน่ะไม่ได้นานมาก แต่ว่าสามารถทำงานได้ออกมาดีเกินคาดเลยครับ
ใช่ค่ะ ในหลาย ๆ ทีมก็ระยะเวลาเท่านั้นเนาะ ก็ทำได้แบบเกินความคาดหมายทั้งตัวผู้สอนเอง แล้วก็หลายๆ
ใช่
คนด้วยที่ระยะเวลานิดเดียว แต่ว่าสามารถ develop ตัวของ Power บี ไอ ได้ออกมาค่อนข้างดี บาง บางกลุ่มสามารถเอาไปแบบ embed ในองค์กรได้เลย ก็มีเช่นเดียวกัน
ใช่
ในหลาย ๆกลุ่มมีคอนเซปต์ที่เห็นเป็น
เพราะว่าอ่ะ
prototype ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคย คุ้นชินกับตัว tool อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะไปพัฒนาหรือ develop ตัวของ Power บี ไอ เพิ่มเติมได้ แต่ว่าคอนเซปต์ค่อนข้างหลายกลุ่มหัวข้อค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เอา Data ขององค์กรตัวเองเงี้ยค่ะ เข้ามาในการเพื่อพัฒนาหรือว่าเอา Data มาหา Insight ต่างๆ ได้ค่อนข้างดีพอสมควร
จริงๆก็เหลือแค่ปรับนิดๆหน่อยๆ แล้วก็อาจจะไปอ่าทำ storytelling ให้มันมีความแบบว่าต่อเนื่องกันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ เป็นการจัดเรียงออกมาดีได้เลย จริงๆ ในหลายๆกลุ่ม
ใช
ใช่
่
ยากมากเลยอะ
<laughs> ไม่ มันยากเพราะว่าทุกทีมอะทำออกมาดีแล้วก็
ใช่ นอกจากตัวเขียน DAX แล้วเนี่ย ก็ยังจะมีการทำเรื่องของ Data หลังบ้าน การ Shaping การ Cleansing อะไรแบบเนี้ย ก็คือหลายๆทีมอะสามารถทำได้ดีเลย เข้าใจว่าบางทีมอะ Data อาจจะไม่พร้อมใช้งานมาก แต่ว่าพอนำเข้ามาตัวของ บี ไอ แล้วอะ มีการ Cleansing มีการ Shaping เนี่ย ทำให้เอาไปทำตัว Dashboard ได้ง่ายขึ้น อันเนี้ยจริงๆก็สามารถทำได้ดีเลย
มีบางทีมอันนี้ชอบส่วนตัวนะ <chuckles> อันนี้คือเป็นทีมที่ไม่บอกว่าชื่อทีมอะไร
อืม
แต่ว่าเป็นทีมที่ shaping data เยอะมาก
อา
เยอะมากๆจนแบบเปิดขึ้นมาแล้ว โห
เยอะจริง <chuckles>
shaping แบบเป็นร้อยกว่า step ไปเดานะคะว่าใคร ใคร shaping ร้อยกว่า
อืม
step <chuckles> นะคะ
เพราะว่าข้อมูลเขาก็อาจจะเก็บมาจากหลากหลายแหล่ง แล้วก็พอเอามารวมกันปุ๊บ
ใช่
บางทีมันไม่พร้อมใช้งานเลยก็ต้อง shaping แล้วอาจแบบมาจอยกันอะไรแบบเนี้ยถึงจะพร้อม
อืม
เพราะงั้น step ตรงเนี้ยค่อนข้างสำคัญมาก
ก็มีบางทีมเหมือนกันที่ทำออกมาได้สวยงามเลย สวยแบบโอ้โฮคนวิทยากรเปิดดูยังแบบโอ้โฮสวยมาก
ใช่ เป็น dashboard ที่พอเข้าไปแล้วรู้สึกว่า โอ้โฮยู
อืม
เอ็กซ์ ยู ไอ มาเต็ม
ใช
อะไรแบบเนี้ยแบบโอ้โฮ
่ใช้งานได้ใช้งานได้จริงสวยงาม
สุดยอด
แล้วก็มีการเอารูปภาพต่างๆ หรือว่าไอคอน
อา
เอา GIF ต่างๆ มาใส่ใน dashboard ให้มันมีการเคลื่อนไหว เอ่อ เราอาจจะไม่ได้ดูแค่ Data แบบเป็นตัวเลขดิบๆ อย่างเงี้ย เราอาจจะมีรูปไอคอนนู่นนี่นั่น เพื่อเพิ่มความสวยงามของ dashboard อย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกท่านนะคะนำบทเรียนหรือว่าเทคนิคต่างๆที่มี prototype ของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยค่ะไปพัฒนาเรียนรู้ต่อเพื่อที่จะทำเป็น dashboard ให้มันผลสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะตัว dashboard คิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีประโยชน์พอสมควร สามารถยกระดับองค์กรขึ้นไปเพื่อเอา Data มาเป็น driven organization ได้นะคะ อาจจะมีคำถามหรือว่าอะไรที่คิดว่าสามารถเอามาต่อยอดได้เอามาถามเป็นทางวิทยากรก็ได้ในรอบต่อไปเนาะ
ครับ อา ใช่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ชื่ออติชาติ ส่งพุทธิพงศ์นะครับ ทินนะครับ เป็นวิทยากรประจำวันสุดท้ายนะครับ ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องเวิร์กช็อปนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะจำกันได้หรือเปล่า ก็หลังจากที่ได้เห็นผลงานนะครับ แล้วก็ได้คุยกับคุณยศพลที่เป็นวิทยากรในการสอน Power App ในวันแรกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะปลื้มใจนะครับที่นักเรียนของเขาทุกๆคนนะครับ สามารถส่งผลงานแล้วก็แสดงผลงานออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็เกินความคาดหมายในหลาย ๆ ทีมด้วย บางทีมก็มีการเอา คิว อาร์ Code มาใช้นะครับ บางทีมก็มีการต่อ เอ พี ไอ เชื่อมกับ ไลน์ Notify นะครับ ก็ทำให้เอา Power App ไปประยุกต์ใช้เพิ่มเติมต่อยอดได้กว่าอาจารย์สอนอีกนะครับ ถ้าเกิดทีมที่ชอบนะครับ ก็ถ้าเกิดจะถามในเรื่องมุมมองการตั้งชื่อนะครับ ก็คงเป็นทีมพี่เฮง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับ ก็ทีมพี่เฮงกิ๊กพอไหมนะครับ ก็ตั้งชื่อได้แปลกดีนะครับ ก็คือเป็นการเอาสมาชิกแต่ละคนมารวมกันเป็นชื่อทีมเนาะนะครับ ส่วนทีมอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นทีมที่ present สวยนะครับ ก็เป็นทีมโรงพยาบาลลำปางเนาะ ก็ Presentation ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็แล้วก็สามารถอธิบาย progress การทำงานต่างๆได้ดีเยี่ยมนะครับ ส่วนทีมที่แปลกแล้วก็แหวกชาวบ้านเขาเลยนะครับ ก็คือทีม พี อาร์ ดี Tennis Club นะครับ ที่เอา Power Automate นะครับ ตัว Robotic อาร์ พี เอ มาใช้นะครับ เป็นการใช้ Power Automate ล้วนนะครับ โดยที่ไม่มี Power App เลย อันนี้ทีมนี้ก็น่าสนใจครับ ก็สำหรับทีมที่ได้เข้านะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในรอบหน้านะครับ ไปคิดต่อว่าเราจะเอาแอปพลิเคชันของเราไปต่อยอดยังไงนะครับ แล้วก็เอาแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเพิ่มฟีเจอร์อะไรแปลกๆใหม่ๆ เพื่อให้แอปพลิเคชันเราสมบูรณ์มากเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนในส่วนของทีมที่ตกรอบก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ อย่างน้อยเราก็มีความรู้ Power Platform Power App Power Automate นะครับ สามารถเอาไปต่อยอด สามารถเอาไปช่วยงานของเรานะครับ ใช้เทคโนโลยีทำงานแทนเรานะครับ แล้วก็เพื่อที่เราจะได้สิ่งที่เราเรียนรู้นะครับ ไปทำให้เกิดประโยชน์ได้ครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันครับ
และนี่ก็เป็นความรู้สึกของคณะวิทยากร ถึงเวลาประกาศทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ Exclusive Training เราไปดูกันว่า แปด ทีมสุดท้ายคือทีมอะไรบ้าง อี พี หน้าเรามาดูหน้าตาและแผนการจัดเตรียมก่อนวัน pitching แต่ละทีมจะงัดไม้เด็ดอะไรออกมาใช้ แล้วพบกัน